สวัสดีครับน้องๆเจอกันอีกแล้วพี่นวิทเหมือนเดิมนะครับ <laughs> วันนี้มาในหัวข้อที่ค่อนข้างซีเครียดนิดหนึ่งซีเรียสและก็เครียดด้วยเป็นซีเครียดนะครับ ไม่อยากให้ซีเรียสเรื่องนี้เพราะว่าเราไม่ต้องเป็นคนตรวจคำตอบและก็ให้คะแนนเอง <laughs> นะครับแต่ว่าก็รู้ไว้รู้ไว้ว่าเขาคิดคะแนนกันยังไงแล้วทำยังไงถึงจะถูกหักคะแนนนะครับ GAT เชื่อมโยงจะไม่เหมือนวิชาอื่นวิชาอื่นเขาจะให้คะแนนทั่วไปถ้าตอบผิดก็แค่ไม่ได้คะแนนแต่ GAT เชื่อมโยงตอบผิดมันร้ายแรงมากเว้ยคือนอกจากจะไม่ได้คะแนนแล้วแกจะโดนหักคะแนนที่ได้ไปดังนั้นจึงมีคนได้ศูนย์ทั้งๆที่ตอบถูกบ้าง <laughs> มันเป็นอย่างนี้จริงๆครับมีคนที่ได้ศูนย์ทั้งๆที่ตอบถูกนะฮะอ่ะก็มาดูว่าทำยังไงแล้วจะโดนหักคะแนนนะครับอ่ะสมมุติว่าอ่านี่คือคำตอบของเราเนาะอ่าสมมตินี่คือคำตอบของเราเรื่องนี้ชื่อเรื่องอะไรเนี่ยอ่าผู้ต้องหาข้ามชาติในเอกสารติวของพี่เนาะน้องดูนะครับเรื่องนี้มีทั้งหมดกี่คำตอบเนี่ยอ่าทั้งหมดตรงนี้สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกคำตอบนะฮะทั้งหมดสิบหกคำตอบอ่าคิดอย่างนี้นะครับสิบหกคำตอบอ่ามีที่ว่างไหมตรงนี้แล้วกันสิบหกคำตอบนะครับจะถูกนำไปรวมกับคำตอบของอีกบทความหนึ่งการสอบ GAT จะมีสองบทความเนาะอ่าจะถูกนำไปรวมกับของอีกอ่าบทความหนึ่งสมมุติว่าเอาเอาให้มันลงตัวง่ายๆอีกบทความหนึ่งสิบสี่แล้วกันรวมเป็นเท่าไหร่ครับรวมเป็นสามสิบคะแนนนะครับทีนี้ GAT เนี่ยคะแนนเต็มมันคือหนึ่งร้อยห้าสิบถูกไหมเขาก็เอาหนึ่งร้อยห้าสิบตั้งแล้วก็หารด้วยสามสิบอ่าหารออกมาแล้วได้เท่าไหร่ครับคำตอบคือห้าคะแนนโอเคคำตอบคือห้า ห้าคะแนนนี้เอาไปคิดยังไงมาดูนะครับข้อที่หนึ่งมีสองคำตอบถูกไหมอ่าในข้อหนึ่งมีสองคำตอบดังนั้นถ้าน้องตอบถูกข้อนี้ก็ได้ไปห้าแต้มอ่าตอบถูกอีกตึ๊กตรงนี้ก็บวกไปอีกห้า ห้าบวกห้าเป็นเท่าไหร่ฮะอ่าเป็นสิบนะครับตัวนี้ก็จะได้สิบคะแนนเนาะทีนี้สมมุติถ้าน้องตอบผิดอันนึงล่ะอ่าอันนี้คือในกรณีตอบผิดสมมุติว่าอ่าตรงนี้น้องตอบผิดนะครับน้องไม่ได้ตอบศูนย์ หก ดี น้องตอบอะไรก็ช่างแต่เป็นซึ่งมันเป็นการตอบผิดนะครับพอตอบถูกหนึ่งข้อเอาไปห้าคะแนนเนาะอ่าลบตัวนี้ออกก่อนน้องตอบถูกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งคำตอบรับไปห้าแต้มแต่ผิดหนึ่งงั้นก็ลบครับลบเท่าไหร่ลบจุดละสามครับลบสามแสดงว่าตรงนี้น้องได้ไปแค่เท่าไหร่ได้ไปแค่ห้านะครับเออโทษทีได้ไปแค่สอง ห้าลบสามยังไงได้ห้าวะ <laughs> โอเคห้าลบสามก็จะเหลือสองแต้มนะครับจากเท่าไหร่จากเท่าไหร่จากเต็มสิบนะจากเต็มสิบนะเพราะว่าตรงนี้ห้าเปลี่ยนสีนิดนึง ตรงนี้ห้า ตรงนี้ก็ห้าใช่ไหมรวมเป็นสิบ จากสิบ น้องจะเหลือแค่สอง เพราะอะไร เพราะน้องผิดหนึ่ง ถูกหนึ่งผิดหนึ่ง มันมันไม่ใช่ว่า เอ้ย กูตอบตอบถูกอันนึงแล้วกูจะเหลือห้าไม่ใช่ เพราะว่ามันมีการหักคะแนนด้วยนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูในอีกกรณีหนึ่งนะครับ สมมุติข้อเดิมนี่แหละ เอาไม่เอาข้อเดิมดีกว่า เอาเอาข้อที่สองดีกว่า ข้อที่สองตอบ ศูนย์ แปด เอ ใช่ไหม ซึ่งน้องน้องตอบถูกเว้ย อ่า สมมุติเราตอบถูก เอ้ย เอ้ย ข้อนี้ตอบถูก โอเค โอเค เอาไปละห้า แต่ <laughs> มีการตอบเกิน สมมุติมีตอบแบบอะไรอ่ะ หนึ่งศูนย์ เอฟ สมมุติเนาะ ซึ่งเป็นการตอบเกินและคำตอบนี้มันไม่มีอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะลบเหมือนกัน เออ ดังนั้นห้าลบสามเป็นเท่าไหร่ฮะ อันนี้ อันนี้บวกห้าเนาะ อันนี้บวกห้าลบสามลบสามบวกห้าหรือว่าห้าลบสามนั่นแหละอ่ะ มันก็จะเหลือสองเหมือนกันครับ อ่า ข้อนี้ก็จะเหลือสอง โอเคเนาะ จะอันนี้ห้าคะแนนนะครับ ตอบเกินมาหนึ่งก็จะเหลือสอง ทีนี้แล้วถ้ามันไม่เกินแค่หนึ่งล่ะ <laughs> สมมุติ สมมุติน้องตอบเกินมาอีกหนึ่งเว้ย อ่า เกินมาสองอัน เกินมา คือมันมีแค่คำตอบเดียวแต่น้องตอบไปสามคำตอบเว้ย เออ น้องจะได้เท่าไหร่ อ่ะ เราลองมาลองคำนวณเล่นๆนะครับ ตอบถูกหนึ่งใช่ไหมอ่าโอเค ตอบถูกหนึ่งได้ห้าเว้ย แล้วน้องตอบเกินมาเท่าไหร่ เกินมาสองก็ลบไปสามแล้วก็ลบอีกสามเพราะว่าจุดหนึ่งอ่ะเขาลบเขาลบสามนะครับ ดังนั้นห้าลบสามลบสามมันก็คือห้าลบหกคำตอบคือติดลบหนึ่ง <laughs> คำตอบติดลบหนึ่งซึ่งถ้าข้อไหนหักไปเรื่อยๆจนมันติดลบ ข้อนั้นเขาจะปัดให้เป็นศูนย์เลย ข้อนั้นจะปัดให้เป็นศูนย์โอเคนะ คือจะไม่เอาตัวที่ติดลบไปลบข้ออื่นอีกนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็เท่ากับว่าเราจะได้ศูนย์นะครับ ทั้งๆที่เราตอบถูกเห็นไหมทั้งๆที่ตอบถูก แต่ว่ามันมีเกินมาอีกสองเว้ย เราได้ศูนย์เฉยเลย ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกว่าทำไมถึงมีคนตอบถูกแต่ได้ศูนย์ <laughs> นี่คือเหตุผลครับ เพราะมีการหักนั่นเอง โอเคเนาะ นี่คือวิธีการคำนวณคะแนนคร่าวๆนะครับ อ่า ถ้าใครมาไม่ทันทบทวนให้นะครับ คะแนนเต็ม คะแนนเต็มเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ จะถูกคำนวณแบบนี้ก็คือเอาจำนวนคำตอบของทั้งสองบทความมารวมกัน สมมติบทความแรกมี สิบหก คำตอบ บทความที่สองมี สิบสี่ คำตอบ รวมกันทั้งสองบทความรวมเป็น สามสิบ คำตอบนะครับ ก็จะเอา สามสิบ มาหารคะแนนเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้ออกมาเป็น ห้า ห้า คะแนนตรงนี้ถูกนำมาใช้คิดให้กับแต่ละคำตอบ อ่า สมมติอย่างข้อนี้ ข้อที่สี่นะครับ มันมีทั้งหมดเนี่ยสามคำตอบถูกไหมมีทั้งหมดสามคำตอบ ศูนย์ สอง เอฟ ศูนย์ ห้า เอ ศูนย์ แปด เอฟ ถ้าน้องตอบถูกแบบนี้เป๊ะๆเลย น้องก็จะได้ไป ห้าบวกห้าบวกห้า เป็น สิบห้า เต็มเปี้ยเลย เออ แต่ถ้าเราตอบผิด ตอบผิดสมมุติอันนี้ผิด ตอบถูกสอง ผิดหนึ่ง ก็จะได้ห้าบวกห้ารวมเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นสิบ อ่า ห้าบวกห้ารวมเป็นสิบ ที่ได้ไป โอ้ โทษที ปึ๊บ ห้าบวกห้ารวม ห้าบวกห้า เป็นสิบ ทีนี้ไอ้ที่ผิดไปก็คือไม่ได้ แล้วก็ยังถูกลบอีกสาม ห้าบวกห้าได้สิบ ลบสามคือเจ็ด จากคะแนนเท่าไหร่ครับ จากสิบห้า เหลือเจ็ดด้วย <laughs> จากสิบห้าคะแนนนะ คะแนนเต็มข้อนี้คือสิบห้า น้องตอบผิดข้อหนึ่งเหลือแค่เจ็ด นั่นก็คือคะแนนมันหายไปเจ็ดเลย ถูกปะ <laughs> เออ ก็หายไปเกินครึ่งอ่ะนะครับ ผิดแค่ข้อเดียวหายไปเกินครึ่งเลยนะครับ <laughs> น่าสงสาร <laughs> โอเค ก็หวังว่าน้องๆจะไม่เดานะครับ คือไม่ต้องไป ซีเรียสเรื่องวิธีการคำนวณ เพราะว่าเราไม่ต้องไม่ต้องตรวจแล้วก็ไม่ต้องให้คะแนนตัวเองนะ มีคนเขาตรวจให้นะครับ แค่เข้าใจว่าอย่าเดา โอเคนะ อย่าเดา <laughs> เพราะถ้าเดาแล้วมันจะโดนอาจจะโดนหักคะแนนได้นะครับ อย่าไปเดาตรงไหนไม่มั่นใจก็ไม่ต้องเดานะครับ